ผมสมหมาย กรังพานิชครับ จากบริษัท PNP Solution วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องของการทำ Digital Transform ใน In Action นะครับ ก็คือ การที่เราจะทำ Digital Transform จริงเนี่ย มัน มีวิธีการยังไง แล้วเราก็ต้องทำยังไงกันบ้างนะครับ ซึ่ง เราจะยกเคสของงานที่ทางบริษัทเคยได้ทำมา นั่นก็คือลูกค้าเราจะเป็น บริษัท ขายอะไหล่นะครับ แถววรจักรเขาเคยมีระบบงานอยู่แล้วด้วย เป็น IT เป็นซื้อซอฟต์แวร์สำเร็จรูปมาใช้
ก็ก่อนหน้านี้เราใช้โปรแกรมบัญชีสำเร็จรูป ซึ่งใช้ในการเปิดบิล จัดการสินค้าสต็อก ซึ่งค่อนข้างจะมีปัญหาทำงานล่าช้าผนวกกับการที่พนักงานใหม่เข้ามานั้นก็ใช้งานได้ยาก
ก่อนใช้ซอฟต์แวร์เราจะเป็นระบบ manual นะคะ เราจะทำลง Excel ของเราเอง แล้วก็จะมีการคีย์ข้อมูลลงไปเอง วันนี้ขายได้เท่าไหร่ สต็อกเหลือเท่าไหร่ เช็คยอดกัน แต่บางทีมันเกิดความผิดพลาดอะค่ะ คือบางทีหน้าร้านเนี่ยเห็นว่ามีเหลืออยู่ 10 ชิ้น แต่ว่าพอเข้าจริงๆในระบบมันเขียนอยู่ 5 ชิ้น คือตัวเลขมันไม่ตรงกันเลยอะค่ะทำให้เกิดปัญหาขึ้นว่าจริงๆของมีเหลือเท่าไหร่อะไรยังไงอะค่ะ
นะครับ ซึ่ง อย่างที่เราตอนไปทำนะครับ เราก็มองว่าการที่เขาจะใช้แต่ซอฟต์แวร์เดียวนั้นมันไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องนะครับ การทำ Digital Transform จริงเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าเอาซอฟต์แวร์ไปลง แล้วก็บังคับให้พนักงานใช้ แต่จริงๆแล้วมันเกิดจากที่ว่า เขาจะต้องวาง flow งานก่อนนะครับ ว่าแต่ละคนนั้นต้องทำอะไรตำแหน่งไหนและหน้าที่อย่างไร นะครับ ว่าตอนนี้นะครับถึงจังหวะ flow งานนี้นะครับ คนนี้ต้องเป็นคนทำจังหวะนี้ flow งานนี้คนนี้ก็เป็นคนทำจังหวะนี้ flow งานนี้คนนี้เป็นคนทำนั่นคือสิ่งที่นะครับเราได้ใช้นะครับกระบวนการของ Digital Transform ในการที่เราไป นะครับ implement กับลูกค้ารายนี้ ซึ่งเป็น case study ที่เราจะพูดถึงในวิดีโอชุดนี้กันนะครับ เริ่มแต่ว่าตัวงานเขานะครับ ธุรกิจเขาคือค้าส่งนะครับเป็นอะไรนะครับ ก็มีการเข้าออเดอร์มานะครับ ในอดีตเขาใช้ระบบซอฟต์แวร์นะครับ เขาซื้อมาเป็นก็จริงๆแล้วมันคือระบบบัญชีแหละ นะครับ เขาไว้ออกบิล ทีนี้ปัญหาของเขาคือว่าพอเขาได้รับออเดอร์มาลูกค้าโทรมา เขาก็ใช้จดใส่กระดาษ นะครับ เสร็จแล้วเขาก็ไปนะครับ เนื่องด้วย1ออเดอร์เนี่ยมันไม่ใช่สินค้าชิ้นเดียว นะครับ มันจะมีสินค้าเนื่องด้วยอะไหล่เนี่ยเป็นสินค้าชิ้นเล็ก ซึ่งเขาก็จะมีออเดอร์มากมายเลยนะครับ รวมกันมานะครับ บางอย่างก็สามารถส่งได้ในรอบนี้เลย บางอย่างนี่ส่งไม่ได้ ต้องรออีก นะครับ อาจจะต้องรอไปสัก 2-3 นะครับ รอบการส่งถึงจะสามารถส่งสินค้าให้เขาได้ ปัญหาเลยก็คือว่าระบบบัญชีเดิมเนี่ยใช้การจดกระดาษก่อน จนครบก่อน พร้อมที่จะออกบิลก่อนถึงจะเอาไปคีย์ในระบบ ซึ่งทำให้เกิดปัญหาคือว่าออเดอร์ที่เคยสั่งไว้เนี่ยมันหายนะครับ เพราะว่าบางทีแล้วเขาก็ต้องไปนะครับ หาหรือไม่เขาก็ต้องไปซื้อมาจากที่อื่น เพื่อสั่งเข้ามาเพื่อจะรวบรวมแล้วก็ส่งให้ลูกค้าอีกรอบ นี่ปัญหาของมันก็คือว่า พอออเดอร์หายนะครับก็ทำให้เขาสูญเสียรายได้สูญเสียการขายของไปเลย ทีนี้เขาทำยังไงนะครับ ผมก็เลยไปนั่งดูว่าจริงๆแล้วระบบเดิมเขาเนี่ยซอฟต์แวร์เขาไม่มีปัญหานะ แต่ปัญหาคือว่า flow การทำงานของเขาต่างหากที่มันมีปัญหา นะครับก็คือเริ่มต้นเลยเขาไม่ได้วาง flow ว่าคนจะต้องทำยังไงเอาเป็นว่าเขามาถึงเขาก็มีคนรับโทรศัพท์เลย พอรับโทรศัพท์เสร็จก็จดใส่กระดาษเสร็จแล้วก็ไปส่ง นะครับบางครั้งก็คือรับโทรศัพท์ด้วยไปหาของด้วยแล้วก็มาแพ็คใส่ของด้วยแล้วก็ปริ้นบิลด้วย คือทำอยู่คนเดียวเลย ซึ่งจริงๆแล้วคนเขาเยอะนะครับถึงธุรกิจเขาใหญ่มากเลยคนเขาเยอะแต่เขาไม่ได้แบ่งว่าใครจะต้องทำอะไร ทีนี้เราก็เลยเริ่มต้นกันใหม่ตั้งแต่แรกว่าเราควรจะแบ่งส่วนงานออกจากกัน รับโทรศัพท์ก็รับโทรศัพท์ไปก่อน นะครับ จัดของก็จัดของไป นะทีนี้นะครับไปวิ่งไปหาสินค้าอะไรก็ทำกันไปแยกกันให้มันชัดเจนกันไปเลย นะครับอันนี้คือทำที่คนก่อนเราแบ่งงานก่อนแบ่งคนออกจากกันนะครับแยกกันให้ชัดเจนว่าใคร คนนี้ทำอันนี้นะครับ A ทำอันนี้ใน B ทำอันนี้ใน C ทำอันนี้ ก่อน นะครับเสร็จแล้วเราค่อยมาดูกันต่อว่าแล้วเราจะเอาซอฟต์แวร์นะครับหรือว่าแอปพลิเคชันเนี่ยมาใส่ในส่วนงานนั้นได้อย่างไร นะครับก็คือจากที่บอกไปว่าพอเราเริ่มมีกระบวนการคือรับออเดอร์ก่อน ซึ่งแน่นอนว่าระบบเดิมใช้ไม่ได้แล้วเพราะระบบเดิมเนี่ยคือเป็นออกบิลเลย นั่นคือว่าต้องซื้อถ้าไม่ซื้อต้องมาคอย cancel ซึ่งกระบวนการวุ่นวายมาก แล้วก็เลยพัฒนาซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งขึ้นมานะครับเพื่อออก นะครับเริ่มแต่รับออเดอร์ก่อนพอมีคนโทรมาคีย์ออเดอร์เข้าไปก่อน เสร็จแล้วพอคีย์ออเดอร์ไปมันก็จะเข้าไปที่ส่วนกลาง นะครับส่วนกลางก็จะมานั่งดูว่าอ้าวเฮ้ยมีออเดอร์เข้ามาแล้วเนี่ย ออเดอร์ชุดนี้กระจายให้ใครไปหยิบของ นะครับซึ่งกระบวนการตัวนี้คือคนที่มีหน้าที่หยิบของก็มานั่งดู นะครับทีนี้เราคิด process ต่อว่าเอ๊ะแสดงว่าในแต่ละส่วนงานเนี่ยมีคนรับออเดอร์ก็คนหนึ่ง นะครับคนที่มาคอยเอาเอกสารไปทีนี้จะให้เขานั่งทำยังไงเขาจะเรา เอาข้อมูลของการสั่งออเดอร์นั้นไปหยิบของได้ยังไงเราก็ทำซอฟต์แวร์อีกตัวนึงขึ้นมานะครับโดยการที่รับจากออเดอร์มาแล้วก็มาเป็นรายงานส่งไปให้ นะครับปริ้นออกมาเสร็จแล้วเขาก็เอาใบนั้นไปหาของ นะครับแน่นอนว่าแต่แรกเรากะว่าจะทำเป็นแอปพลิเคชันเลยเป็นเว็บเป็น mobile เป็นอะไรก็แล้วแต่ที่ให้เขาจิ้มแต่ ดูจากขั้นตอนกระบวนการเขาแล้วมันไม่เหมาะสม แน่นอนเราพูดถึงจุดนี้เพราะอะไรเพราะว่าตอนที่เราทำงานกันจริงๆนะครับเราต้องไปดูก่อนว่ามันเหมาะสมกับเนื้องานไหมไม่ใช่ว่าเราจะยัดแต่เทคโนโลยีเข้าไปเดียวเอามือถือไปอย่างนี้แล้วก็ให้เขาไปทำซึ่งบางทีแล้วมันไม่ได้ นะครับสิ่งที่เราควรจะทำก็คือ process นี้มันเหมาะคนยังไงมันควรใช้ แล้วเทคโนโลยีไหนที่พร้อมกับเขา ซึ่งเรานั่งคิด process แล้วขั้นตอนนี้เราจะเป็นการพิมพ์กระดาษ พิมพ์ออกมา1ใบนะครับเสร็จแล้วก็ให้เขาไปหาสินค้าแล้วเขาก็มานั่งติ๊ก เจอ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 พอครบแล้วก็เอาของพร้อมใบมา ซึ่งแน่นอนว่าคนที่จะมานะครับรับสินค้ามาเพื่อจะออกบิลเขาจะเห็นว่าในการนี้ได้เขาก็ติ๊ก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 อันไหนไม่ได้เขาก็คาไว้ นะครับ พอรุ่งขึ้นมาใหม่นะครับสินค้าที่คงเหลือที่ยังไม่ได้ทำการจัดออเดอร์ก็จะมารวมใหม่ปริ้นออกใบใหม่มาให้ แล้วก็ไปทำการหาไป นะครับซึ่งแน่นอนว่ามันก็ช่วยนะครับช่วยเรื่องอะไรคนทำงานเราจะเข้าใจเนื้อปริมาณงานมากขึ้นทีนี้เราผู้บริหารก็จะสามารถมองเห็นได้ว่า จุดไหนต่างหากที่เราควรจะเพิ่มคน จุดไหนที่เราลดคนมีไม่กี่คนก็พอ ซึ่งหลังจากที่เราทำโครงการนี้เสร็จเราค้นพบว่าการรับออเดอร์จริงๆแล้วเนี่ยไม่ต้องเยอะ นะครับสาเหตุที่แต่ก่อนเขาต้องมีคนเยอะเกิดจากรับแล้วจะต้องไปจัดของไปต้องทำปริ้นบิลนู่นนี่นั่นคือทำเยอะไปหมดเลย ทีนี้พอมันเยอะมันก็จะมั่วทีนี้เราเอาใหม่ รับออเดอร์อย่างเดียวมีหน้าที่รับ ปัจจุบันแต่เดิมมีเป็น10คน เราสามารถลดให้ได้2คนพอ นั่งรับออเดอร์รับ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 อย่างเดียวทับโทรศัพท์กดรับออเดอร์มีอยู่แค่นั้นพอ ทีนี้จะมีคนมานั่งมอนิเตอร์เป็นหัวหน้าคอยดูภาพรวมอีกทีหนึ่งว่าเฮ้ยไอ้พวกนี้นะครับมันเป็นยังไงบ้าง ที่เหลือเป็นคนจัดของกับคนแพ็คของ ซึ่งแน่นอนว่าพอเราวาง process แบบนี้เขาทำงานได้เร็วขึ้น นะครับแต่ก่อนนี้ กว่าจะปิดร้านได้นะครับ2 ทุ่ม 3 ทุ่มแพ็คกันยังไม่เสร็จเลยเพราะเขามั่วๆอยู่อย่างนั้นหยิบของของซ้ำของเกินอะไรมั่วหมด พอเราวาง flow วางระบบดีๆ นะครับ process มันจะเปลี่ยนไป ออเดอร์เนี่ยจริงๆแล้วปกติถ้าเราดูพฤติกรรมของลูกค้าจากเคสของ study ที่เราทำพูดตอนนี้ เขาจะโทรสั่งของมาไม่เกิน4 โมงเย็นแล้วเขาจะเลิกละเขาไม่โทรละเขาไม่สั่งของละ หลังจากนั้นเนี่ยเราสามารถเอาคนที่ทำออเดอร์ นะครับรับออเดอร์เนี่ยไปทำการแพ็คของ ไปช่วยคนจัดของได้อีก แน่นอนว่าจะช่วยลดเวลาปริมาณงานลงนะครับก็คือคนที่แพ็คของแพ็คไม่ทันแล้ว นะครับก็เอาคนทำ take order ไปช่วยกันแพ็คแป๊บเดียวเสร็จ จากที่เราลองทำใช้ Digital Transform กับ Case Study นี้ เดิมที่ต้องกลับบ้านบางทีเขาต้องเสียค่า OT นะ 2-3 ทุ่มอย่างนี้แต่หลังจากนี้ไปนะครับหลังจากลองเราทำ Transform เสร็จ ปรากฏว่าเขาใช้เวลา สามารถปิดนะครับปิดร้านได้นะครับ5 โมง 6 โมงปิดละสบายแล้ว เพราะว่าวาง process มาครบถ้วน รู้เลยว่าวันไหนของจะเยอะวันไหนของจะน้อย เราสามารถทำได้ในขนาดนั้น นั่นคือการใช้ Digital Transform มาช่วยนะครับ อย่างเคสของนี้ที่เราพูดถึงเนี่ย เราไม่ได้พูดแค่ว่าเฮ้ยคุณเอาซอฟต์แวร์ไป แล้วคุณลงแล้วคุณใช้เลย แต่จริงๆแล้วการใช้ซอฟต์แวร์ที่ถูกต้องเราควรที่จะดู flow งานก่อน ว่าจริงๆแล้วทั้งหมดทั้งแผนงานคุณจริง ๆ แล้ว flow งานคุณเป็นยังไง แล้วเราจะเอาซอฟต์แวร์มาไว้จุดไหน เริ่มต้นเราอย่าไปมองว่าซอฟต์แวร์ควรอยู่ตรงไหน แต่ควรจะมองใหม่ว่า งานคุณเนี่ยคนไหนอยู่ตรงไหน เสร็จแล้วค่อยมาดูว่าแล้วคนนั้นรับหน้าที่อะไร เสร็จแล้วค่อยมาหาว่าเครื่องมือที่เหมาะสมกับงานนี้ควรเป็นอะไร สุดท้ายซอฟต์แวร์คือค่อยมาตอบโจทย์ตรงนั้นเป็นแค่เครื่องมือตัวหนึ่งพอ ถ้าเราเริ่มต้นจากการที่มองภาพแล้วทำจากซอฟต์แวร์อย่างเดียวแล้วนั่งคิดเองเนี่ย เราก็จะได้ซอฟต์แวร์แบบเดิมๆ ซึ่งก็คือมันจะมั่วไปหมดบริหารจัดการอะไรไม่ได้เลย สุดท้ายคือนอกจากจะไม่ได้ช่วยลดงานแล้ว เป็นการเพิ่มงานให้กับคนที่ต้องมานั่งคีย์ คีย์แล้วก็ไม่มีใครดู คีย์แล้วไม่มีใครสนใจ คีย์แล้วก็ไม่รู้จะให้ไปทำอะไรอีกนะครับบริหารจัดการอะไรก็ไม่ได้ สุดท้ายก็คือคนจะต่อต้านมัน เพราะว่าตัวมันไม่ได้ช่วยอะไร นอกจากจะไม่ช่วยแล้วยังเพิ่มภาระให้คนที่ดูแลต้องมานั่งดูอีก
นี้ก็หลังที่ใช้มานะรู้สึกได้เลยว่าขั้นตอนการต่างๆ นั้น มีการรวบรัดเร็วมากขึ้น มีข้อผิดพลาดน้อยลง คนมาใหม่ก็ใช้ง่ายใช้เวลาในการเรียนรู้ง่ายมาก
คือหลังจากใช้ Workstation ตัวนี้แล้วเนี่ยรู้สึกว่าทุกอย่างมันตอบโจทย์หมดเลย ฟังก์ชันการใช้งานมันดีหมด เราเห็นสต็อกเลยจริงๆว่าตอนนี้เหลือของเท่าไหร่แล้ว แล้วก็รับมาเท่าไหร่ และอย่างมันเป็น real time ด้วยค่ะ คืออย่างบางทีเราไม่อยู่ร้านเนี่ยเราออกไปข้างนอก เราสามารถดูบนมือถือเราได้เลย ว่าตอนนี้เด็กที่หน้าร้านเนี่ยขายไปได้เท่าไหร่แล้ว ขายไปได้กี่ตัวแล้ว แล้วสต็อกเราเหลือเท่าไหร่ค่ะ มันคือฟังก์ชันมันใช้งานครบทุกอย่างตอบโจทย์ความต้องการหมดเลย